สวัสดีครับผมช่างดุ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง เปิดในรองทรงต่ำนะครับ ลูกค้าขอนะครับ เปิดในรองทรงต่ำก็สำหรับผมนะครับ เทคนิคก็คือการหนีบผมข้างบนไว้นะครับ แล้วทิ้งลงมานะครับ
เอาทรงอะไรนะ
ตัดรองทรงต่ำนะครับ
รองทรงต่ำเปิดใน
ข้างหลัง ค่อนข้างจะขึ้นมากลางนะครับ
เปิดในต่ำ
เป็นผมชี้นะครับ ตัดยากอยู่ครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ ขึ้นทรงรองทรงผมจะขึ้นด้วยเบอร์1ส่วนใหญ่นะครับ ยกฟันลงนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ รองทรงต่ำก็จะขึ้นอยู่ประมาณ1หวีเล็กนะครับ ไม่ต้องขึ้นสูงมากนะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าเอาแค่ข้างๆหูนะครับ ไม่สูงมาก ตัด ผมชี้ถือว่าตัดยากอยู่ครับ หัวนี้ตัดยากอยู่ครับ รองทรงต่ำนี้จะเป็นงานที่ตัดยากมากครับ ใครตัดออกมาได้สวยนี่ก็ คือสุดยอดแล้วครับ เป็นทรงครูครับรองทรงต่ำ รองทรงกลางก็ยัง ไม่ยากเท่าต่ำนะครับ สูงง่ายเลยนะครับ ถ้าเป็นสูง ผมชี้นะครับ ข้างหลังฐานเดิมน่าจะขึ้นมากลางเดี๋ยวเราก็จะขึ้นอยู่ประมาณ ขึ้นจากต่ำหน่อยนะครับ เพราะฐานเดิมมันขึ้นมาสูงกว่าต่ำแล้วนะครับ พยายามตัดช้าๆนะครับ ถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ จะสังเกตนะครับ ผมจะเผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ตัดแล้วก็เผยขึ้นเผยขึ้นนะครับ ตัดให้มันนวลขึ้นนะครับ และเปลี่ยนเทคนิคนะครับ ใครจะถนัดหวีก็ใช้หวีก็ได้ครับ อย่าเปิดในผมก็จะยก เปิด แล้วก็ตวัดข้างในนะครับ ถ้าเปิดใน ก็จะ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครนะครับ อันไหนง่ายก็ ตัดไปเลยครับ เชื่อผมครับ ไม่ต้อง ผมอาจจะไม่ถนัดงานหวีนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ ตัดหวีครับ เมื่อก่อนจะตัดหวีนะครับ ทุกวันนี้มาหันมาตัดเป็น ฟันรองนะครับ เพราะลูกค้าเยอะนะครับ ตัดหวีผม ช้านิดนึง งานฟันรองมันจะเร็วกว่านะครับ ก็เลยเน้นความสะดวกสบายนะครับ กับการใช้ฟันรองแล้วก็สะบัดข้อมือเอานะครับ แต่ไม่ง่ายหรอกครับ ยากอยู่ เป็นความเคยชินแล้วก็ความชำนาญแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใช้เป็นบล็อก 0.5 นะครับ ในการสร้างเงา ตวัดนะครับ ไม่ต้องขึ้นสูงนะครับ ขึ้นประมาณตวัดเซนหนึ่งนะครับ ยังไม่ถนัดก็ ทำช้าๆไปก่อนนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ตรงนี้เราจะไม่กรอนะครับเพราะมันเป็นรายละเอียดนะครับ ช่วงนี้ จะให้ดูคลิปเต็มๆเลยนะครับว่าเก็บรายละเอียดยังไงนะครับการขึ้นทรงนะครับ การไล่เงานะครับ ตัวด้านหลังผมจะไม่กันนะครับผมจะปล่อยแบบธรรมชาตินะครับจะขึ้นแบบธรรมชาติ ตัวด้านหลัง ต่อไปครับด้านข้างครับ ยังใช้เป็นบล็อก 0.5 อยู่นะครับตัวนี้ เป็นบล็อก 0.5 นะครับ จอนผมเก็บเบอร์ 0 นะครับจอน ต่อไปครับ 0.5 นะครับ ตวัดเชื่อมนะครับ ช่างใหม่ๆอาจจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับรองทรงต่ำ บางทีช่างเก่าๆก็ตัดยากอยู่ครับรองทรงต่ำ บางคนก็ยังกลัวนะครับรองทรงต่ำเมื่อก่อนผมก็เป็นครับ ช่วงตัดผมใหม่ๆก็เลยเจอบ่อยๆไปครับ ก็เลย ได้วิธีการตัดใหม่ๆนะครับก็เลยง่ายดูคลิป ของ หลายๆคนนะครับเอามาปรับเปลี่ยนนะครับก็เลย ทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับในการกันขอบขออนุญาตเร่งความเร็วเลยครับตรงนี้มัน รายละเอียด ไม่เยอะอะไรนะครับ อย่างง่ายๆเลยครับตามคลิปไปเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าลึกมากนะครับ มันดูเป็นกรอบทรงหน่อยนะ นี่ครับสวยแล้วครับ แค่นี้ครับต่อไปด้านบนนะครับ ทิ้งลงมาให้มันเป็น2ชั้นนะครับตรงนี้ จะเอาความหนาความบางเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับด้านหน้าครับ แบตเตอรี่ตัดออกเลยครับ ว่าจะให้เกณฑ์อยู่ประมาณไหนตัวนี้ลูกค้าขอบนคิ้วนะครับนิดหนึ่ง ตัดเลยครับเป็นหน้ามาไปเลย ต่อไปนะครับ ตัวด้านบนนะครับผมจะตัดออก ซอยปลายก่อนนะครับ สักเส้นหนึ่ง เดี๋ยวซอยปลายออกก่อนนิดนึงนะครับให้มันเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้เป็นฟันปลานะครับในการซอย ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ ซอยง่ายเลยครับ ตรงไหนบาง ซอยง่ายเลยนะครับ ตรงไหนหนาก็สับสัก 2-3 ทีนะครับ ตรงไหนบางแล้วก็สับแค่ทีเดียวนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ นี่ครับตามคลิปเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนลงมีดโกนเราจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ กลัว ผู้ชมจะน่าเบื่อนะครับ จะถ่ายให้ดูแค่รายละเอียดนะครับ ตรงไหนหนาครับซอยสไลด์ลงเลยนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะหนาอยู่ ข้างหน้านิดนึงนะครับ มันดูคิ้วนะครับให้มันมองเป็นหน้าม้านะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ เปิดในรองทรงต่ำนะครับ สไตล์ Duke Cut นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ